สวัสดีครับผมผมนายนาจานนะครับมาเจอกันอีกคลิปที่เก้านะครับผมคลิปที่เก้าคลิปสุดท้ายนะครับเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการสอนดีดพิณสำหรับมือใหม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เก้านะครับเด้อสิมีอยู่เก้าคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจบนะครับผมคลิปจบในการเรียนพิณนะครับผมอ่าผู้ใดที่มาพ้อคลิปนี้เป็นคลิปแรกอ่ะย้อนไปเบิ่งคลิปแรกก่อนนะครับเด้อสำหรับอ่ามือใหม่ที่อยากฝึกดีดพิณกับผมนะครับอ่าผมจะเฮ็ดตั้งแต่คลิปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้มาฮอดที่คลิปที่เก้านะครับผมอ่าอ่ะมาฝึกกันคลิปที่เก้าต่อเลยครับผมอ่าคลิปที่เจ็ดเนาะให้ฝึกลูกนี่เนาะอ่าคลิปที่แปดคลิปที่เก้าที่เป็นลูกนี้ครับบัดนี้อ่าเป็นลูกที่ใส่ในเพลงไลฟ์พิณ Rock Modern ทั้งเบิดเลยนะครับลูกฝึกที่ผมยกมาสามบล็อกเนี่ยเป็นอ่าลายพิณที่อยู่ในลายพิณไอเป็นลูกที่อยู่ในลายพิณ Rock Modern นะครับก็เลยเอามาให้พี่น้องได้ฝึกน้ำนะครับถ้าผู้ใดฝึกได้ก็สามารถเล่นพิณ Rock Modern ได้คือกันนะครับอ่ะคลิปที่เก้านะครับผมคลิปที่เก้าอ่ะการดีดดีดคือกันเบิดนะครับผมการดีดฟอร์มนิ้วก็ฟอร์มนิ้วคือกันนะครับผมการดีดสลับทุกตัวโน้ตนะครับผมอ่าแค่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนช่องซื้อเปลี่ยนตัวโน้ตซื้อนะครับผมในการดีดนี่ดีดที่กันเบิดนะครับผมนะอ่านะครับคือกันเบิดนะครับผมเนี่ยคือกันเบิดนะครับผมอ่ะเอาให้ต่ออีกจักหน่อยก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางคนก็อาจจะงงๆอยู่เนาะอ่ะเอาไหมอ่าเสียงเลนะครับผมดีดลงคือเก่านะครับผมเลอ่าเลมีเลมีเลซอนนะครับผมซอนสูงนะครับผมอ่าเลมีเลซอนเลมีเลไอเลซอนสูงเลมีเลนะครับผมนี่ครับที่กันเบิดนะครับผมอืม อ่าครับงงบ่ครับงงบ่จะเพิ่มงงนะครับเด้อ ให้ค่อยๆให้ค่อยๆอ่าแกะตามนะครับแกะตามน้ำนะครับผมอืมเพราะว่า ก็ก็ผมสิบ่เจาะรายละเอียดหลายเพราะว่ามันเล่นคือกันนะครับเล่นคือกันเล่นบล็อกคือกันแค่เฮามาเปลี่ยนนิ้วนะครับผมเปลี่ยนนิ้วนะครับนะ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนนิ้วซื่อๆนะครับ เทคนิคการดีดมือขวาคือกันเบิดนะครับผม อ่า นี่คือรอบหนึ่งนะครับผม อ่าเขาได้แล้วเขาค่อย speed ขึ้นไปนะครับผม อ่ะถ้ารู้สึกว่าเขานิ้วเขาบอดนะครับเริ่มใหม่นะครับเริ่มฝึกใหม่เอาจนกว่ามันสิบ่บอดนะครับผม อ่า อ่ามันจะมีลูกไหลต่อไปถ้าเขาฝึกบล็อกพวกนี้ได้นี่เขาก็สามารถไหลไปต่อได้นะครับลูกข้างในก็ได้ครับผม อ่า อ่าก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ค่อยๆฝึกไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับอ่าการเรียนการสอนคลิปนะครับอ่าสอนดีดพิณสำหรับมือใหม่เริ่มจากศูนย์นะครับเด้อ กะขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ ฝึกมากับผมตั้งแต่คลิปแรกเนาะครับเนาะอ่าพอมาถึงคลิปนี้แล้วก็ อ่าคิดว่า พี่น้อง เอฟ ซี ของผมกะน่าที่พอดีดได้นะครับผมเนาะดีดได้บ่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับเด้อจังไดก็เฮาก็สิแก้ไขกันไปนะครับช่วงไหนบ่ได้ก็มาบอกได้นะครับผมคอมเมนต์มาบอกได้ตรงนี้ติดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นิ้วบ่ได้จังไดก็คุยกันได้นะครับผม อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ